เข้าสู่ช่วงของกูรูโต๊ะกลมนะคะ เป็นประจำกันค่ะ ทุกๆต้นเดือนแบบนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก แล้วก็เศรษฐกิจไทยกับทางด้านดรศุภวุฒิสายเชื้อค่ะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากเจออาจารย์มากเลยเพราะว่าอยากจะถามเรื่องคุณทรัมป์ค่ะ
ครับ
คือคือตอนนี้เราเห็นว่าดูเงียบๆไปนะอาจารย์ ถ้าเกิดดูบทบาทตั้งแต่ต้นปีรับตำแหน่งมา
ครับ
ตอนนี้เหมือนเขาแผ่วไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะเขาไปซุ่มตัวทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่ได้ซุ่มนะครับ คือคงภาวะพะวนอยู่ข้างในข้างใน White House เนี่ยแหละ ข้างในทำเนียบขาวเนี่ยแหละ
เออ
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าใครติดตามข่าวจะรู้ว่า ตอนแรกก็ จ้าง Communication Director คนใหม่
ค่ะ
นะครับ คือคนมาช่วยสื่อสาร ให้
อืม
ปรากฏพอจ้างพับเนี่ย คนที่เป็นโฆษกลาออกเลย ครับ คนนี้มาอยู่ได้เนี่ย เข้ามา สิบ วัน
ค่ะ
ก็ต้องก็ก็โทษเข้ามาพอเข้ามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าตัวคนที่เป็น White House Chief of Staff
อือฮึ
เสประจำ ทำเนียบขาว
ไม่เขา
ลาออกไป
อืม
อืม
ลาออกไปแล้วอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ก็เปลี่ยน White House Chief of Staff เป็นคนใหม่ เป็นนายพลชื่อจอห์นเคลลี่
ค่ะ
นายพลคนนี้ก็เป็นไล่ Communication Director คนนี้ออกเลย
อ่า
ฉะนั้น
อ๋อ
อืม
ระหว่างนี้ที่เราไม่ได้ยินอะไรคือข้างในป่วนป่วนมากๆ
ค่ะ อ๋อใน White House เองเนี่ยนะคะ
เลยนะ ใน White House ป่วนมากเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งๆนิดหนึ่ง แต่ว่า
อืม
ทรัมป์ก็ยังพะวงอยู่กับเรื่องที่นายโรเบิร์ตมุลเลอร์นะครับ แล้วก็คณะกรรมการในสภาทั้งสภาล่างและสภาบนเนี่ยก็ยังสอบสวน
ค่ะ อืม
เรื่องว่าทีมของทรัมป์เนี่ยมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ กับรัสเซียในการแทรกแซงการเลือกตั้งของอเมริกา
ค่ะ
มากน้อยเพียงใด ซึ่งตามข่าวเนี่ยคือจิ้มไปตรงไหนเจอ จิ้มไปไหนเจอทั้งลูกเขยก็เกี่ยวลูกชายคนโตก็เกี่ยว
เออ ค่ะ
ฉะนั้นพะวงอยู่ตรงนี้แล้วก็มีข่าวลือว่าอยากจะปลดรัฐมนตรียุติธรรม
โอ้
เพื่อที่จะไปปลดมุลเลอร์ นะครับฉะนั้น
อืม
ที่เราว่าเงียบเนี่ยเงียบเพราะว่าปัญหาภายในของตัวเองเนี่ยแก้ไม่ค่อยได้
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเห็นโพลบอกว่า approval rating นะครับหรือความนิยมชมชอบเนี่ยลดลงเหลือแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
อื
อืม ค่ะ ถ้าเกิดทรัมป์มัวแต่ต้องมาแก้ปัญหาภายในของเขาแบบนี้อาจารย์คะ
ม
ความเสี่ยงของทรัมป์เนี่ยที่จะมีต่อเศรษฐกิจโลกหมดไปแล้วยังคะ
มันก็มีบางส่วนที่กลายเป็นว่าส่วนดีต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมันแย่มันหายไปนะครับ
ส่วนดี
อย่างเช่น
อืม
สรุปอย่างนี้ว่าในความเห็นของผมเนี่ยทรัมป์เนี่ยบารมีเขาเสื่อมทางการเมืองเนี่ยเสื่อมลงไปมากจนจะไม่สามารถผลักดัน
ค่ะ
นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายลดภาษีรายได้นิติบุคคลได้อีกต่อไป ไม่ว่าทาง Bank of America ก็ดีหรือ
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดีเนี่ยตอนนี้ ไม่คาดการณ์แล้วว่าทรัมป์จะขับเคลื่อนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ค่ะ
ฉะนั้นปรับการคาดการณ์การขยายตัวของ จี ดี พี ของอเมริกาในปีหน้าซึ่งเดิมทีคาดการณ์ไว้ สองจุดห้า เหลือแค่ สอง
ค่ะ ปรับลง
นะครับทุกคนปรับลงหมดแล้ว
ค่ะ
นั้นตรงนั้นทำไม่ได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยล่าสุดทรัมป์เพิ่งต้อง ยอมถูกบังคับลงนามในกฎหมายซึ่งริบอำนาจประธานาธิบดี
อื
คือกฎหมายที่ออกมานะครับบังคับให้ประธานาธิบดีต้อง
ม
sanction รัสเซียเพิ่ม sanction เกาหลีเหนือเพิ่มแล้วก็
ค่ะ
sanction อิหร่านเพิ่มที่สำคัญคืออำนาจนี้เดิมเคยเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีกลายเป็นว่าอำนาจไปอยู่ที่รัฐสภาสั่ง
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ อำนาจถอนการคว่ำบาตรมาตรการคว่ำบาตรก็เดิมทีเป็นอำนาจของประธานาธิบดีแต่กฎหมายอันใหม่ซึ่งทรัมป์ต้องเซ็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บังคับว่าต้องขออนุญาตรัฐสภาก่อน นี่ที่ทรัมป์ต้องยอมเซ็นเพราะว่าคะแนนที่ลงคะแนนมาเนี่ยมันท่วมท้นทั้งสองสภา
อืม
สภาบน เก้าสิบแปดต่อสอง สภาล่างนี่ สี่ร้อยสิบเก้า
อืม
ต่อสิบ อะไรอย่างเนี้ย
สองพรรคเลยอืม
นะครับคือเสียงเนี่ยเกินกว่าที่ถ้าทรัมป์ยับยั้งไปโดยใช้อำนาจวีโต้ก็ถูก override ได้เพราะเสียง override เนี่ยต้องใช้แค่สองในสาม
ค่ะ
อืม
นะครับฉะนั้นไม่ได้เงียบไปเพียงแต่ว่าข้างในเนี่ย
อืม
ปั่นป่วนไปหมดนะครับแล้วก็ถูกริบอำนาจด้วยครับ
อืม อืมฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้อย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ยแสดงว่านโยบายต่างๆเนี่ยอย่าง healthcare หรือว่าเรื่องของประเด็นด้านภาษีอะไรต่อมีอะไรที่เขามีแผนที่จะปฏิรูปลดภาษีลงเนี่ยก็คงทำได้ยากมากขึ้นใช่ไหมครับ
Healthcare นี่อย่างที่เราทราบไปแล้วนะครับคือคุมเสียงพรรค
<laughs> ครับผม
Senate ในใน Senate เองเนี่ยในวุฒิสภาเองเนี่ยก็คุมเสียงข้างมากไม่ได้เสียงข้างมากมีอยู่สี่สิบสองแต่ว่าตอน
อืม
ลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะล้มโอบามาแคร์คือกฎหมายประกันสุขภาพของโอบามาเนี่ยกลายเป็นว่า Republican ไม่โหวตให้สามคนก็เลยแพ้ที่สี่สิบแปด
อืม
ดังนั้น Healthcare นี่สะท้อนให้เห็นเลยว่าคุมเสียงพรรค
ไม่ได้
ในในในวุฒิสภาไม่ได้ คราวนี้ถ้าแค่ตรงนี้ยังไม่ได้เนี่ยไปตรงเรื่องของเอ่อการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายลดภาษีเนี่ยก็จะทำได้ยากนะครับเพียงแต่ว่า
ภาษี อืม
อาจจะมีบางคนมองในแง่บวก
ครับ
ว่าถ้าสมมุติว่ามีเงื่อนไขดีๆ ที่เดโมแครตยอมรับได้ก็อาจจะทำได้แต่อันนั้นต้องใช้ความใจกว้าง
อื ม ครับ
นะครับและความมีเยื่อใยและความมี
อืม <laughs>
สัมพันธไมตรีอันดีกับ ทั้งพรรครีพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครต
อืมซึ่งเป็นคู่แข่งกันด้วยนะ
นี่ ซึ่งแต่ว่าบางอย่างเขาก็ทำร่วมกันนะอย่างเช่นกฎหมายริบอำนาจทรัมป์เนี่ยเขาเขา
อืม ครับ อ๋อ <laughs> อันนี้เห็นพ้องเลยครับผม
ลงคะแนนร่วมกันนะครับคือมันมีบางอย่างที่เขาเห็นด้วยกันเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวทีนี้ปัญหาของทรัมป์คือที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าตอนที่โฆษก นะครับของทำเนียบขาวออกไปในชอนสไปเซอร์เนี่ย
ครับ
คนนี้เดิมทีเป็นลูกหม้อของพรรครีพับลิกันเป็นคนที่รู้จัก
ครับ
คนของพรรครีพับลิกัน
อืม
คุณก็ไปไล่เขาออกคนนี้ควรจะเป็นคนช่วย
อืม
coordinate
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่คนสำคัญอีกคนหนึ่งคือรินส์พรีบัสซึ่ง
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเอ่อเป็น White House Chief of Staff นะครับ
อืม
คนนั้นเนี่ยเคยเป็นประธานของพรรครีพับลิกันเลยและเป็นเพื่อนสนิทของพอลไรอันซึ่งเป็นประธานสภา
ครับ โอ้ อืม
อืม
ล่าง
ครับ
คนนี้ก็ออกไปแล้ว เหลือใครล่ะ
<laughs> หมดอืมครับ
คือเหลือใครที่จะไปมีเยื่อใยแล้วก็มีสัมพันธไมตรีอันดีแล้วก็ไปคุยไปประสานงาน
คล้ายๆเป็นสะพานอืม
กับสภามันไม่เหลือก็เหลือแต่รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์
ครับ อืม
ซึ่งเคยเป็น congressman ใช่ไหมครับ
อื
อันนั้นก็อาจยังพียังมีเหลือบ้างแต่นึกออกเพราะว่า
ม
อืม
เวลา จะบริหาร
ครับ
ประเทศแล้วผ่านกฎหมายเนี่ย
อืม ฮะ
คุณต้องมี staff ต้องมีคนที่รู้เรื่องแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดี
อืม
ของไทยเราจะของไทยเรายกตัวอย่างนี้เราจะต้องดูว่าเลขาพรรคคือใครแล้วเลขาคนนั้นเนี่ยเขา
อื ม
มีความสัมพันธ์สัมพันธภาพกับใครยังไงบ้างอืม
รู้จัก กันไปหมดเลยใช่ไหมครับ นี่ทรัมป์มีแต่ทรัมป์แล้วทรัมป์เข้ามาตอนแรกก็โฆษณาตัวเองว่าเป็น
<laughs> ครับ อืม
outsider
ค่ะ
คราวนี้พอเป็น outsider แล้วคุณก็จะไปคุยกับ insider เขายังไงล่ะประสานกันยังไงก็จะเป็น
อื ม ครับ
อะไรที่ลำบากนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนต้นปีเราเคยกลัวกันมากก็คือเรื่อง
ครับ
ครับ
ของปัญหาการกีดกันการค้าอาจารย์คะตอนนี้นี่เขาเขาพักยกไปหรือยังหรือว่ากำลังจะมีประเด็นเริ่มขึ้นมาใหม่คะ
ครับ เอ่อมีประเด็นขึ้นมาใหม่เพราะว่าเดิมทีเนี่ยประเทศที่เดิมเป็นเป้าหลักก็คือจีน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ดูเหมือนกับทรัมป์เนี่ยได้ไป
อืม
คุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตอนเดือนเมษายนนะครับตอนที่เชิญประธานาธิบดีสีเนี่ยไปที่มาอาลาโกไปที่บ้านเลยไปพั
อืม ค่ะที่ไปอเมริกา อ่า ค่ะ
<laughs>
กไปค้างกันชื่นมื่นเลยเนี่ย
อ่า
เสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยทรัมป์มอบการบ้านให้กับประธานาธิบดีสีว่าให้ไปกดดันเกาหลีเหนือให้ยุติการ
ค่ะ
ทดสอบ
อืม
จรวด
ค่ะ
ขีปนาวุธ
ขีปนาวุธพิสัยไกล เวลาผ่านไปปรากฏว่าแกยิง
เป็นว่าเล่นเลยค่ะ
จรวดแกเป็นว่าเล่นเลย
<laughs> อืม
มีคนมานับบอกว่า คิมจองอันนะครับอยู่ในอำนาจประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ยิงไป แปดสิบสี่ ลูก
โอ้โห
นะครับก็คิดดูก็คือ ซึ่งอยู่มาเจ็ดปีก็ปีละก็ก็ประมาณก็
สิบสิบ
เดือนละ
ค่อนข้าง <coughs> ก็เยอะมากนะครับ
<laughs> เยอะใช่
เออเฉลี่ยเกินเกือบเดือนละลูกจริง
ฉะนั้น ฉะนั้นฉะนั้นพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่
ปัญหาก็เลยว่า พอไม่ทำอย่างนั้นทรัมป์ก็เริ่มไม่พอใจ
ๆค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แล้วอย่างที่เราทราบก็คือว่า ตอนนี้ทาง ยู เอส ที อาร์ สำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ยเขาก็จะเปิดการสอบสวน
ค่ะ
นะครับ การ ทำการค้าและนโยบายต่างๆทางด้านการค้าของจีนภายใต้มาตรา สามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
พวกเราเนี่ย
กำลังคิดว่าคืออะไร
อายุอายุน้อยไม่รู้เรื่องนะครับผมอายุเยอะแล้วสมัยก่อนตอนที่อยู่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยพวกเราเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับ
สมัยครับเอ่อ <chuckles>
สามศูนย์หนึ่ง โดนอเมริกา
อืม
จัดการกดดันเรื่อง สามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
กันมาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับคือ
คืออะไรคะอาจารย์
มาตรา สามศูนย์หนึ่ง คือมาตราเขาเรียกว่า unfair trade practice นะครับหมายความว่าเขาอ้างอเมริกาเนี่ยเขาจะกล่าวหาว่าเรามีการดำเนินการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับอเมริกา
อืม
อ๋อ
ทำการค้าซึ่งเลือกปฏิบัติทำให้อเมริกาเสียหาย
ค่ะ
ในด้านอะไรก็ได้ แล้วถ้าเขาเจรจากับเราแล้ว ไม่เป็นที่พอใจเขาเขาก็จะตอบโต้เราทางการค้า
อื
อืม
มาตรการอันนี้เดิมทีใช้กับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใช้กับประเทศอื่นรวมทั้งประเทศไทยด้วย
ม
ค่ะ
อืม
เมื่อสัก สามสิบ ปีที่แล้วอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ
<chuckles>
ค่ะ
อืม
แต่ก็เลิกราไปนะครับในช่วงสัก
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพราะว่ามีกระบวนการยุติข้อพิพาท
อืม
ใน ดับเบิลยู ทีโอ
อืม
ซึ่ง อเมริกาตอนนั้นพอใจในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่แต่ปัญหาก็คือว่า ผู้แทนการค้าคนใหม่ในโรเบิร์ตไลท์ไฮเซอร์เนี่ย
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเป็นรอง ยู เอส ที อาร์ สมัยที่ใช้ สามศูนย์หนึ่ง เยอะแยะเนี่ย
ตอนนี้กลับมา
แกแกกลับมาเป็น
อืม
ยู เอส ที อาร์ เลย แล้วแกก็อ้างว่า ในความเห็นของแกเนี่ยกระบวนการของ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยชักช้าแล้วก็ไม่ไม่ ไม่เป็นธรรมกับอเมริกาเพียงพอ
ครับ
อืม
แกก็จะกลับมาเริ่มใช้
อืม
สามศูนย์หนึ่ง ใหม่ แล้วจีนรู้สึกจะโดนแจ็คพอตจะเป็น
อืม
คนแรกที่โดน
ครับงั้นขออนุญาตถามนิดนึงถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยแล้วการใช้มาตราสามศูนย์หนึ่งเนี่ยจะไปขัดกับ
นะครับ
ดับเบิลยู ที โอ หรือเปล่าครับ
เอ่อมันมีความเป็นไปได้สูงว่าจะขัด
ครับ
เพราะว่าในกรณีของ
อืม
ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยถ้าคุณมีในหลักการของ ดับเบิลยู ที โอ นะครับ คือถ้าประเทศคู่ค้ามีข้อพิพาทอะไร ก็ขอให้ไปฟ้องที่ ดับเบิลยู ที โอ แล้ว ดับเบิลยู ที โอ จะตั้งคณะกรรมการที่เป็นกลาง
อืม
มาเหมือนกับตัดสิน นะครับว่าที่คุณพูดกันมาเนี่ยตกลงตัดสินว่ายังไง
อืม
แล้วถ้าตัดสินไปแล้ว นะครับ ก็จะตัดสินสมมติตัดสินอเมริกาถูก ประเทศนั้นก็ต้องยอม ถ้าประเทศนั้นไม่ยอม
อืม
อเมริกาถึงมีสิทธิ์ภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ ที่จะตอบโต้ทางการค้าได้
อ
แต่ไม่ใช่ว่ามา
ืม ทำกันอย่างนี้เลยอืมอืม
อัดกันเองสองคนอย่างนี้เพราะว่า ดับเบิลยู ที โอ บอกว่าถ้ามีอะไรต้องไปคุยที่ ดับเบิลยู ที โอ แต่กรณีนี้เนี่ยดูเหมือนกับทาง
อืม
ยู เอส ที อาร์ เนี่ย กำลังจะอ้างว่าที่กำลังจะฟ้องร้องจีนเนี่ยจะฟ้องร้องเรื่อง การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
ซึ่งการเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยยังไม่ได้มีกฎเกณฑ์ชัดเจนภายใต้ ดับเบิลยู ที โอ
อื
ค่ะ
จึงจึงอ้างได้ว่าจึงอาจอ้างได้ว่า
ม อืม
เนื่องจาก ไม่ได้ครอบคลุมโดย ดับเบิลยู ที โอ ก็ไม่ต้องเอาไปส่งไปที่ดับเบิลยู
ไป
ที โอ
อื
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องไปดูว่าแล้วจะเป็นยังไงแต่ดีไม่ดีจีนอาจจะต้องไปร้องที่
ม
ดับเบิลยู ที โอ ก็เป็นได้
อื
โอ้
นะครับ
ค่ะเห็นเงียบๆแบบนี้แต่เรื่องก็เพียบเหมือนกันนะคุณผู้ชมคะโดยช่วงยิ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่ด้วยแล้วก็มีสิ่งที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะมากระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลกแล้วก็การค้านะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อแล้วก็ไปเจาะเศรษฐกิจไทยสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้นี่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ม ใช่ <laughs> อืม